จากเรื่องของมิจฉาชีพมาดูปัญหามหากาพย์ที่เรียกว่านำเสนอไปกี่ครั้งก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้นก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาหารกลางวันเด็กนะคะล่าสุดทางผู้ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและกพฐ.สั่งตรวจสอบกรณีที่เด็กนักเรียนในอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปประท้วงปิดประตูโรงเรียนไม่ให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเข้าไปแล้วก็มีการสั่งย้ายผอ.โรงเรียนด่วนภายใน 24 ชั่วโมงนะคะที่ไปดำเนินคดีกับเด็กนักเรียนที่ไปโพสต์ภาพที่ตัวเองกินข้าวกับไข่ต้มค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นภาพถาดหลุมที่มีข้าวเปล่าไข่ต้ม1ใบแล้วก็น้ำพริกตาแดง1ห่อนี่เป็นคลิปต้นเหตุของเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมที่นักเรียนในอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำไปโพสต์ในโซเชียลโดยระบุว่านี่เป็นภาพของอาหารกลางวันของตัวเองทำให้ผู้อำนวยการโรงเรียนเข้าไปแจ้งความกับสถานีตำรวจภูธรแม่ลาน้อยเอาผิดกับเด็กนักเรียนที่โพสต์คลิปและนักเรียนที่ส่งต่อกันอีก20คนโดยอ้างว่าภาพนี้เนี่ยนำไปเผยแพร่ไม่ใช่ภาพของโรงเรียนทำให้โรงเรียนเสื่อมเสียชื่อเสียงจึงต้องดำเนินคดีในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์พอไปแจ้งความนี่แหละค่ะบรรดานักเรียนผู้ปกครองก็เลยมาที่สถานีตำรวจมาไกล่เกลี่ยกันค่ะจนกระทั่งผู้อำนวยการยกเลิกการลงบันทึกประจำวันและรับปากว่าจะปรับปรุงเรื่องอาหารให้กับเด็กก่อนที่เด็กๆจะพากันกลับค่ะ และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการไปคุยกันที่สถานีตำรวจแล้วแต่นักเรียนยังมารวมตัวกันปิดประตูโรงเรียนไม่ให้ผู้อำนวยการเข้ามานะคะจนทำให้คณะกรรมการโรงเรียนต้องเข้ามาเจรจาชี้แจงว่าผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้ย้ายออกจากโรงเรียนเป็นการชั่วคราวแล้วนักเรียนจึงยอมกลับเข้าไปเรียนตามปกติแต่ยืนยันนะคะว่าถ้าผู้อำนวยการคนเดิมกลับมาจะกลับมาประท้วงอีก พระปลัดพงษ์นราธรธรรมาวุฒโธพระผู้ดูแลเด็กนักเรียนระบุนะคะว่ามีครูในโรงเรียนเนี่ยส่งเอกสารเรื่องของการซื้อวัตถุดิบอาหารมาให้ซึ่งมียอดการซื้อที่สูงผิดปกติสูงกว่าราคาท้องตลาดและยังมีรายการอาหารในวันที่ 10 มกราคมที่พบว่ามื้อเช้าเป็นข้าวสวยแกงหยวกไก่ มื้อเที่ยงเนี่ยเป็นยำขนมจีนแบบไทยใหญ่และมื้อเย็นเป็นข้าวสวยกับไข่ต้มน้ำพริกตาแดงซึ่งเมนูดังกล่าวเนี่ยทำให้เด็กกินอาหารไม่อิ่มมีรายงานว่านายเศรษฐาไมสิกรัตน์ซึ่งเป็นผู้ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนสั่งให้ตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะเนื่องจากว่าเกรงว่าจะเกิดความปั่นป่วนภายในโรงเรียนเพราะว่ามีนักเรียนที่เป็นกลุ่มชนเผ่ารวมกันกว่า500คนก่อนที่จะมีคำสั่งด่วนจากต้นสังกัดย้ายผู้อำนวยการโรงเรียนภายใน 24 ชั่วโมงล่าสุดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือกพฐ.สั่งตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นย้ำว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายถ้าพบว่ามีความผิดมีโทษหนักโดยยกตัวอย่างผู้อำนวยการที่ทุจริตเรื่องของอาหารกลางวันก่อนหน้านี้ที่ต้องโทษติดคุกถึง 70 ปีค่ะ